เอาละครับผมตอนนี้ผมก็จะมาทำท่าเรือกัน เอาหน้าบ้านนี่แหละ ทำยาวจากบ้านเพื่อนไปถึงบ้านผมเลย เริ่มต้นจากการวางกำแพงเป็นอาณาเขต นอกเขตอีก วางไป โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำการถมที่นะครับ ถมให้มันเป็นที่ราบไปเลย ขุดเอาหินพวกนี้ออกก่อน มันต้องใช้ด้วย โอเค ถมที่เรียบร้อย ก็เริ่มทำบันได <laughs> เป็นทางขึ้นลงของเรา ได้ขึ้นบ้านแบบสะดวก แต่มันเล็งยากนี่แหละโอเค อีกอันหนึ่ง ต้อง ต้องหาเหลี่ยมก่อนนะครับ วางยากนิดนึง มันติดอะไรวะ ติดดิน ต้องขุดออกก่อนโอเค เรียบร้อยบันไดของเรา ปรับ ปรับหน้าดินให้มันดูดีๆหน่อย โอเคครับ ไล่ปรับดินก่อน ใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดนึง กินเวลาไปนานเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นก็ปูพื้นด้วยหิน ขาดหิน ไอ้ขาดโต๊ะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวต้องย้ายโต๊ะด้วยเนี่ย มันต้องวางกำแพงเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ไม่งั้นมันดูแบบแปลกๆ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ด้วยพลังการตัดต่อของเรา เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นท่าเรือยื่นออกไป เป็นเหมือนศาลา เป็นทางยื่นออกไปแล้วกัน หินก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย งั้นตัดไปเลยดีกว่า โอเค มันวางยากนะครับ มันต้องวางฐานมันด้วย ถ้าไม่มีฐานมันแตก จะวางจะวางน้ำก็ขึ้น ดันตัวเองลอยอีก วางไม่ได้ อีกอันนึง โอเค น่าจะได้ขึ้นเขียวหมดละ เฮ้ย น้องหมู มีน้องหมูว่ายน้ำ ต้องทำให้มันเข้ากันด้วยนะเนี่ย เอ๊ะ น่าจะประมาณนี้แหละ เท่ากันละ เดี๋ยวทำเป็นศาลาพักใจ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง <laughs> เสริมแก่ง มันจะแก่งจริงไหมวะ เนี่ย มันต้องเสริมพวกถังเข้าไปนะครับ ถ้าไม่งั้นมันวางบล็อกไม่ได้อะ วางแล้วแตก ตรงนี้เป็นรูโบยเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ศาลาพักใจของเรา เดี๋ยวตกแต่งอีกสักนิดนึงก็น่าจะเสร็จ
จะออนหาเตียงมันมีแล้วเตียงที่ได้ซ่อนอยู่ใน
รู้แล้ว กูรู้แล้วเหล็กกูรู้แล้วเหล็กหายไปไหน
เรียบร้อย
นี่ไงมันอย่างนี้ไง
ใส่รั้ว
เหล็กอยู่ในกล่อง
นี่ไงมันเหล็กมันอยู่ตรงนี้ไง
เออ
ก็ว่าแล้วเหล็กมันเปลืองจังวะ
โอเค น่าจะดูดีนะ เดี๋ยวทำล้อมรอบเลยดีกว่า
อยากทำ
แมลงสองตัว
คิวมัน
นี่ทางตันนี่ป่าดำ
แตก ชิบหายแล้ว
แปลกอ่ะ
อืม โดนสองตัวซ้อน
ทำ ออกมาทำประตูวะอยู่ที่ตัวไหม
อยู่อยู่
เดิน ทำประตูวะไป ชื่อว่าอะไรประตูวะ
ดัน
น่าจะ อี หนึ่ง
ตอนนั้นมีแมงสองตัว เราไม่ได้ลุยนานเนี่ย
อันนี้ต้นไม้อะไรวะ มา อ๋ออันนี้ได้ทำโต๊ะแล้วเด่น ทำโต๊ะได้แล้วอ่ะ เนี่ยทำโต๊ะได้แล้ว
ไม่มันต้องอันนี้ด้วยไง ไอหาลูกสีม่วงๆอ่ะ
อันนี้กูเอา มีขวาเดี๋ยวผมจะคือด่าทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยเจอแมง
ต้องทำลายประตูวาร์ปก่อนดีกว่า
เจอแมงสองตัว
ยังไปอยู่
ล่อตีนมาให้แล้ว
ไหนพี่อยู่ไหน
มีโครงกระดูกด้วย
แล้วเขียนฝาดำแล้ว
โอ้ย กระเด็น อืมถูกตีนไม่น่า
นี่แค่คนแค่
เออแค่วิ่งอยู่ อย่าไปยิงคนแค่นะ มียิงต่อที่สามสี่ร้อยพวกนี้ ตายละ
เก็บ มันดรอปอะไรวะ
แบบเนื้อเยื่อแบบไส้
อ๋อเนื้อนี้ไปทำอาหาร อันนี้หัวมันไม่เอา
เอาไม่เอาไปแขวนแล้วเหรอ
แหวนแล้วพี่ไม่สวย
เอาหัวมันไม่สวย
ดันอยู่ไหนวะ
มีดันไหม
เร็ว
ไม่น่าจะมีดัน ดันต้องเป็นดันดันพวกดันแมลงอะ
อะไรมันคืออะไรวะ
<laughs>
มีแต่กล่อง
เจ้าคือมนุษย์เหรอใช่ข้าคือมนุษย์
แต่เรา ไม่ได้ใช้
แต่มีมนุษย์มาบุกบ้านเราด้วย แปลเป็นไทยนะ
<chuckles>
เฮ้ยมนุษย์มันมามาทำอะไร แมลงสาบหนึ่งดาว
ลมสกรรมลม
โอ้โหตีทีละร้อยเดี๋ยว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  เดี๋ยวได้ อย่าเผลอนะมึงไปไปไปพิมพ์ชื่อประตูคนหนึ่งไปเปิดตาย
<chuckles> เดี๋ยวตายเอา
เฮ้ยกูตายโอ้โหเกือบบล็อกทันเนี่ย โอ้ยมันมาแล้วมาแล้วมันมาหากูแล้วดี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 เรารออยู่ อ่าฮะตายไปแล้ว
อืม
อ่าฮะตายคนหนึ่ง
ขนาดบล็อกนะเนี่ย
ตายแล้ว
ขนาดบล็อก
บล็อกโดนแรงรถตกสิบวา
เฮ้ย ข้างบนนั้นเป็นอะไรวะแดงๆเห็นไหม
เอ็นเอ็นเอ็น
สัญลักษณ์อะไรวะ
ก็เลยจะถามนี่ก็เลยจะไปดูนี่ไงไป ที่เรียกบอสหรือเปล่าวะเกิดบอสเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยเปิดเปิดได้ว่ะเดี๋ยวรอพี่อ๊อฟก่อนดีกว่า
เนี่ยมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันที่เรียกบอสมา
โอ้ย บอส ที่เรียกบอสที่อันนี้ที่เรียกบอส อันนี้ที่เรียกบอสเดอะควีน
เรียกเลยเหรอ?
มันคือนางพญามันชื่อว่านางพญา เดอะควีน
เราลากเข้าบ้าน Goblin ได้ไหม?
บอกว่าอะไรนะอ่านก่อน หาหามาไอหาอะไรนะ ซีดหาเมล็ดพันธุ์ที่จะเพื่อเปิดประตู สู่เดอะ เราไอราเวล อ้าวดีนะเจอที่เรียกบอส
เจอที่เรียกบอสเฉย
อ่านตรงไหนวะ?
ไม่ใช่เจอที่เรียกไม่ใช่เจอเจอที่เรียกบอส แล้วก็มาเจอแบบไม่ต้องอ่านป้ายนะ
<unintelligible>
อืมน้องก็ตายเอาเนื้อมา
แต่ว่าเปิดประตูเปิดประตูเข้าไปแล้วบอสเดินออกมาได้เลยดิแล้วต้องสู้อะไรแล้ว
เปิดแล้วเปิดไม่ได้ มันบอกใช้กุญแจ seed
ใช้เมล็ดเมล็ดแห่งพันธุ์ใช้เมล็ดแห่งแห่งเพาะการเพาะพันธุ์
แล้วหาจากไหนเหรอ เมล็ดนี้
ไปหาจากนั้นนะพี่อ๊อฟ
ต้องหาในในดัน
ไม่ไม่นี่เรียกบอสใช่ไหมแล้วก็มาเป็นพาไว้บ้านก็บินนะพี่อ๊อฟ
เออ นั่นนะความคิดผม จะลากไปบ้าน
<laughs>
Goblin แน่ ๆ
ลากไป <chuckles> ตีกันเองแล้วกูก็ยืนดู
ยืนดู Goblin ตี
เดี๋ยวไปทางดีกว่าทางนี้มันมีทางไปข้างหลังอีกอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เออเออไปทางนั้นก็ได้ มันจะมีดันอยู่ฝั่งนู้นอีกอันหนึงไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นดันหรือบ้านกอบบินที่เราเห็นอะบ้านไอ้พวกนี้
มันมันก็ทำตัวละครเหมือนจะน่ากลัวแต่ก็มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
โอ้ยยิงตรงท้องมันพี่เข้าทีละร้อยอยู่
มันวางไข่ใส่ใครวะ
หมัดหมัดลวงหมัดนะมันเป็นหมัดนะนนท์หมัดมันเกาะ
อ๋อเหมือนในดันแล้วนะ
มาแล้วมาหานนท์แล้วหมัดอ่ะ
อ่ะได้ละฆ่าไปละ แต่ฆ่ามันให้ฆ่ามันเถอะ มีการเลี้ยงลงเลี้ยงลูกน้องด้วยเว้ยเฮ้ยมึงแกเก่งเกินไปแล้ว ตัดไฟตัดทุกชาติ นี่เป็นไง หัวบัฟ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บัฟสเกลมา
เอาลมให้เอาลมไหม
หัวบัฟสเกลมาครับ
เอาลมไหมเดี๋ยวเรียกให้
เอาเอาเอาเพื่อ
<laughs> ลมมาปัดเป่า
เอาเลย เดี๋ยวแทงให้นี่
เอาลูกธนูให้แรงขึ้น
นี่ยิงมาเลยไม่เข้าหรอกกูมีบัฟกูลืมไป <laughs> ไอ้นี่ไงโคตรแทงหมาไปแทงพี่ครับเลยผมอะ คนไฟลุก
ร้อยสี่สิบ
ตายซะ
ลืมไปว่ามีบัฟ ลืมไปมีบัฟ ลงทางนี้
ตบหัวแล้วบ่อยยัง ไอ้ไส้มันผมต้องใช้ด้วยนะทำอาหาร
โอ้โอ้เห็บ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  โอ้ยโอ้ย
ไม่เหรอ อะไรเหรอ เห็ดเต็มเลย
เห็บเห็บว่าเห็ด
เห็บ เห็บ
เห็บเห็บ เห็บเต็มเลย
มัน มันปล่อยมาเมื่อกี้ไง
อืม
เก็บไปด้วยพี่เก็บได้ไหม
โอ้ยติด
บ้านคอมบินเอ้ยบ้านคอมบินอีกแล้วว่ะเอ้ยบ้านบ้านคนแค่อีกแล้วว่ะทำไมเจอกูบ้านคนแค่วะ
stamina เยอะมาก
อุ้ยอุ้ยบ้านคนแค่โดนโดนสองดาวบุก ยังไต่เขาได้อะ
ในที่สุดก็เจอดันสักที เดี๋ยวรอกัน รอสมาชิก
ไปพร้อมลุย แล้วไปไหนอะ
ลงไปเลยกำลังหาทางเข้าอยู่
นี่ ระวังตกรูนะ
รู้ด้วย
เหมือนดันเดิมเลยแต่ว่าใหญ่ ข้างหน้ามีรูเห็นไหม เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อน ทางซ้ายเปิดได้
อุ๊ย
นั่นไง ไหวไหมพี่แมลงเยอะไหม
มีตัวเดียว
โอ้เรียกบอสเจอแล้วเพื่อน
พวกนี้ผมก็ต้องเอาไปทำอาหารด้วยเนี่ย
ไอ้เจลลี่เนี่ย
ใช่ ตีไม่โดนอ่ะ
ยิงเอาพี่ อืม อืม
ด้านหลังอีกสองอันด้วย
ตีไม่โดนก็ยิงเอา
พี่ยิงเลยเดี๋ยวผมตีแมลงให้ถ้ามันเกิด
อ้าว
เป้านิ่งพี่เป้านิ่ง
ผมยิงตรงแล้วนะ
อ้าวไม่ดรอป
อืม ไม่มี มัน มันกำลังไขว้อยู่
เฮ้ยสองดาวสองดาว
อุ๊ย แป้ง
กดที่ขวาทีเดียวโดน จะตีเมล็ดไอ้พวกนี้
แล้วที่ขวามันกันไหมเนี่ย
คลิกไม่ใช่ที่ขวาเมาส์กลางคุณผิด
ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มีทางลับ
ไม่มีบล็อก
ไว้ก่อนดีสุด กดเอียวก็ได้แล้วน่ะ
นี่
มาอาหารเอาไปทำอาหาร
น้ำเต็มเลย
โจมตีหนัก ไม่โดนอีก นี่นะ
เห็ดสองดาว เฮ้ย โอ้โฮมันปัด
อ๋ออันนี้เป็น อันนี้เป็นทางลงไปอีกนี่หว่า
กัดเดี้ยงเลย เลือดลงปุ๊บ ๆ เลยเห็ดสองดาว
มีคนแตกครับ ตกหนักหนัก จะกว้างจังดันซ้ายขวา ยิงยากยิงเย็น
ปีกไปทำไมแล้วเดี๋ยว
ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันเป็นถ้วยรางวัลไหม หมดแล้วทางนี้
โอ้โดนข้างล่างอีกเยอะดิ นี่อะไรที่เรียกบอส เออเนี่ย ที่เรียกบอสอีกแล้ว
ไป ไปต่อได้ไหมไม่ได้
ข้างล่างต้องลงไปข้างล่าง
ข้างล่างมันเป็นแอ่งน้ำเฉยๆไหม
ลงมาดูก่อนนะมีแมลงด้วย โอ้แมลงสาบอะบ้านกูเรียกแมลงสาบเนี่ย
ปิด ไม่น่ามีอะไร ฝั่งไหนวะอันนี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นทางกลับแล้วหมดแล้ว ลงมาดูข้างบนต่อ
ยอมมากู้ศพเลย ยอมกู้ศพเลย
กูแล้ว
ฮะ
กูแล้วกูแล้ว
ข้างบน เคลียร์
ผมลงไปแล้วเหรอ
หืม
ฝั่งนี้ไม่ไป
มีทาง
ผมเนี่ย
ที่ฝั่งนี้
มีทางไปอีกไหม
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางตัน
นี่ทางนี้ทางนี้
เอ๊ะเขากำลังวิ่งไป
นี่ นี่
เก็บของเก็บของ ทางเดิมไหม
ไม่ใช่ทางเดิม
ไอ้ลัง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 
มีประตูดิ ประตูลับ อ๋อนี่นี่นี่เจอเจอมาเลยแล้วเด็ด
กระเด็นกระเด็น
มีไส้กรอก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกตกตก
อุ้ยผมจะตายเอา
stamina ก็หมด
เดี๋ยวนะผมจะตายแล้ว เหลือยี่สิบแปด
ไหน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 เดี๋ยวกินยาก่อน มันปล่อยพิษได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เราปาระเบิดพิษใส่มัน
หน้ามันลงไปใส่หน้ามันเลย
อ๋อลงไปทางนี้อ่ะ
อ๋ออันนี้
อุ้ยอุ้ยหนึ่งดาวอุ้ยหนึ่งดาว
ขึ้นมาขึ้นมาลุ้นขึ้นมา
อุ้ย เฮ้ยแต่ผมกินน้ำยาอยู่พี่อ๊อฟกูใส่เลย
จัดไป
นี่เป็นไงเอาหาร นี่หลบเดี๋ยวไม่ถึง โอ้โหตีสองร้อยโอ้ไม่ไม่ให้ห้าแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรสู้ได้
ไม่ไม่สู้นั่งก่อนนั่งทำคิดเลยกู
หนึ่งดาว อย่าหลบดิ มันบิดขึ้นมาแล้วระวัง ไปหาใครนะ เอากลับไปเหมือนเดิม
อ้าว
เอาเดี๋ยวสู้สู้ ผมลงไปรอละ
บินแล้วบินแล้ว
มาเลยเพื่อน มามามา นี่เก็บตก
หมดแล้ว อ้าวไม่เก็บของอ่ะ
ของเต็มเบอร์เก็บไงอะ
เก็บให้
เอ่อทางนี้
เอาแล้วไอ้นู้นไม่มีเหรอไอ้ดวงตาสีม่วง
ก็เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว
ๆอ๋อโอเค
โอ้โหทำไมกูจะตายวะ
อือหือ
เอา เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน
มันโดนเรียสองตัว
เอาใส่ซีเรน่าหมด
ข้างใน
บ้านใครมีเหล็กดำบ้างนี่
เหล็กดำก็บินนะ
เด่นเด่นมีไม่ใช่เหล็กดำหินดำมั้ย
เยอะแยะเลยหินน้ำมันหรือเปล่า
หินด
หินหินนะที่มันเป็นหินสีดำอะที่มาทำพวกอิฐบล็อกอะไรพวกนี้มีไหม
ำบ้านน่าจะบ้านพี่ออฟ
แบบเนี้ยแบบเนี้ย
อ๋อ เริ่มจะไม่มีแล้ว
เจอโครงกระดูกพี่เดียวขุดโครงกระดูกไปก็ได้ หมดหมดแล้วแม่ดันนี้
เด่นไม่กี่ก้อนนะของเด่นนะ
เอ่อน่าจะอยู่ประมาณ ทำไมแมลงนี้เกิดเหมือนเดิมประมาณสี่สิบมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สีม่วงนะ
ไม่มีไม่ได้เก็บสักก้อนเลย
เอา แล้วที่เขาเรียกลงดันนู้นนะไม่ได้เก็บเลยอู้หนึ่งดาว
ได้สาม
ก็ได้สามอันก็นี่เป็นเก้าทั้งหมดกี่อันแล้ววะสิบสองอัน ได้สองโต๊ะแล้วอะ อู้ มาจากไหนเนี่ยมันเกิดได้ไงวะมันมีรังเกิดเหรอวะ
เออ เอาระเบิดไปกิน
อ๋อ ของพี่เด่นกินนิยมไทยไหม
กินพี่
ผสมไอ้สิงตัวใหม่อร่อยพี่ อะไรวะ มะนาวบ๊วยอ่ะ เด็ดเลยพี่ลองดู
ผสมไว้นะสิง
อ่า มันเป็นน้ำ น้ำ น้ำโซดาของสิงห์อ่ะ มะนาวบ๊วย อร่อยพี่
เออไม่เคยเลย
แนะนำแนะนำของเต็ม
โอ้ของไปเก็บกันก็ได้พี่เดี๋ยวผมเก็บไปด้วย แต่พวกนี้ผมเก็บไว้เยอะแล้วนะที่บ้าน ที่ขาดก็น่าจะเป็นไอ้ลูกเหลืองๆเมือกเมือก ตกผมตก
ขึ้นข้างบนเนี่ย
ผมตก นั่นแหละพี่ผมตกนั่นแหละ
โอ๊ย ไม่เห็นรูอ่ะ เรื่องของโง่ทำไมพี่เด็ดไปทางนู้น
โอเคครับผม part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ